สวัสดีพี่น้องนะครับผมมาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากิน เมนูง่ายๆครับพี่น้องคิดอยากอีกแล้วนะครับผมขนมจีน เอ่อซาวน้ำปลาร้าหรือว่าข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าแซ่บๆของเฮาเนี่ยล่ะอยู่ข้างหน้าเนี่ยล่ะพี่น้องอาจจะสีสันแบบบ่ บ่จี๊ดจ๊าดปานใดนะครับมื้อนี้เพราะว่า บักพริกเบิดนะครับแต่ว่าก็ได้ใส่ไปหลายอยู่เด้พี่น้องแต่ก็ยังเบิดนะครับผมผักเฮามีแค่นี้ล่ะครับผมมีเอ่อ ผักอีตู่นะครับผมมีเอ่อผักชีนะครับแล้วก็มีสลัดนะครับหิมะมาแซ่บนำกันครับอ๋อผักกันจองใส่ลงไปนำเอ่อในนี้แหละผักกันจองลวกเอานะครับมื้อนี้มามาที่นี่พร้อมกับกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งครับ อืม บ่มีผักขาครับ หรือว่าผักชะอม เบิดพี่น้องบ่ได้แวะตลาดนะครับ มื้อนี้จูจาฮาแลนด์มีเส้นอยู่ก็ได้กินเส้นเลยนะครับผม กลับมาจากโรงเรียนค่ำจักหน่อยนะครับมื้อนี้ เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง ลวกเส้นเอาน้ำปลาร้าต้ม ลงไปปรุง กินได้เลยครับ ง่ายๆ เพราะว่ามื้อนี้บ่อยาก อ่ากินน้ำยาครับ ขนมเส้นเครื่องห่อ เสียดายบ่มีอั่น ผักขาเนาะ ขออภัยครับ มื้อนี้อากาศ ร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย อิหยังมา ร้อนคักร้อนแน่ ตายว่าซั้นดอก เทียบผู้เฮ็ดงานตากแดดเฮ็ดจั่งใดเอา ช่วงนี้ก็เหี่ยแตกอยู่เดะพี่น้องเอ้ย อากาศมันร้อน เมื่อวานว่าสิได้ไป แมคโครก็บ่ได้ไปครับ มืดค่ำก่อน มันดึกก่อน กะว่าสิไปทุ่มหนึ่งแต่ว่า เฮ็ดหยังบ่แล้ว เลยบ่ไปจ้อย มื้อนี้ล่ะสิไปครับ อื้อหือ พี่น้องผู้ใดสั่ง ขนมจีนไป คันกินผู้เดียวหรือสองคนอย่าต้มหลายเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องห่อเนี่ย นะครับ อืมอืม แซ่บหลายพี่น้อง กล้องตัดพี่น้อง พื้นที่เต็มแต่ว่าก็สิอิ่มพอดีนั่นล่ะครับ ร้อน อื้อหือ อากาศอิหยังมาร้อนคักร้อนแหน่ อืม ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับเด้อ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่สนับสนุนสินค้านะครับผมบ่ว่าสิเป็นขนมจีน อ่า ปลาร้ากระเทียมโทนนะครับพี่น้องถึงอาจจะจะบ่ค่อยได้ เอ่อ เว้าขายโฆษณาปานใดดอก แต่ว่าพี่น้องก็ถามมาหลากหลายซะเหลือเกินนะครับ ก็ขอบพระคุณหลายๆนะครับ ขายดียอดฮิตนะครับ นั่นก็คือกระเทียมโทนแล้วก็ขนมจีนแล้วก็ปลาร้าเนาะพี่น้องออกทุกมื้อนะครับก็อันนี้ก็ ต้องขอบพระคุณพี่น้องที่ให้การสนับสนุนกันแล้วกันนะครับเอาคลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ